วันนี้เรามีเกมมาให้เล่นเกมถ่ายภาพง่ายๆรูปนี้คือรูปอะไรเงาชัดมากใช่ละ
เนี่ยมังคุด
พุทธตลาดไทยไหม ทำไมถ่ายไม่ถูกเฉลยคือ
แอปเปิลไม่มีความคล้ายเลย
เพิ่มกากใยอาหารให้ร่างกายรอโรคเบาหวานลดไขมันในเลือด
มันพลิกผันได้หมดเลย
รูปที่สองนี่ล่ะ
เป็นผลไม้ลิงชอบกินแตงโม
ไม่ใช่
ไม่มีขาด้วยอ่ะ
เฉลยคือ
มะละกอ
ชัดมากทำไมมองกันไม่ออกช่วยเรื่องขับถ่ายใครที่ท้องผูกมาช่วยได้ด้วยรูปนี้
ทุเรียน
ไม่ใช่ ฝรั่งฝรั่งช่วยป้องกันการเป็นหวัดลดระดับไขมันในเลือดเราได้กำลังลดความอ้วนต้องกินนะนี่อินฟูรู้ไหมกินหน่อยโอ้โหเอาต่อไปนี่
โอ้โหเราเห็นมันถึงไส้ในเลยแก้วมังกร
หน่อย คิดให้ดีก่อนตอบไหม
มั่นใจว่าเห็นเม็ดเต็มเลยข้างใน
คำตอบสุดท้ายไหม
คำตอบสุดท้ายครับ
ตอบผิดจะต้องลาออกจากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์
แก้วมังกร
ส้ม ส้มเนี่ยเป็นผลไม้ยอดฮิตมีกากใยอาหาร มีวิตามินซีสูงมากรูปนี้เหมือนอะไร
แตงโมครับ
คำตอบสุดท้ายไหม
แตงโมครับ
เลยเลยมันคือแตงโม
เฮ้ย
ผลไม้น้ำตาลต่ำแคลอรี่ต่ำช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานน้องแจมได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่อไปส่วนคนที่ตอบไม่ถูกเลยทั้งห้าภาพนะคะเดี๋ยวให้ลาออกเจอคำถามแบบนี้โดนแน่